ผมสวัสดีครับ วันนี้จะพามาซ่อมเครื่องซักผ้า Samsung inverter นะครับ อาการก็คือเสียงดังกึกกักกึกกักแล้วก็ไม่ซักนะครับ ปกติก็จะหมุน ถังเพื่อชั่งน้ำหนักผ้านะครับ แต่อันนี้มันหมุนไม่ได้มัน เป็นเสียงดังกึกกักกึกกักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงดังแล้วก็จะหยุดไป แล้วก็จะพยายามทำอีกที ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ ปกติแล้วข้างล่างมันไม่น่าจะมีน้ำลงมาได้นะครับ มันลงมาข้างล่าง จนผุหมดแล้วอ่ะ น้ำมันรั่วจากตรงไหนก็ไม่รู้ ทีนี้ผม ประเมินไว้ว่า ไม่ลูกปืนก็ คลัตช์ละครับ มันเสียงกึกกักกึกกักไว้เนี่ย ต้องรื้อดูให้หมดนะครับ ถอดน็อต4ตัวนี้ออกก่อนนะครับ มีอยู่2ฝั่งนะครับ ฝั่งละ2ตัว ด้วยครอบแม่เหล็กนะครับ เหมือนมอไซค์อะครับ แม่เหล็กจานไฟ แต่ตัวนี้มันเป็น ชุดมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์ DC ผมได้ตรวจสอบ ดูชุดนี้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนที่ เป็นต้นเหตุจริงๆนะครับ อยู่ที่ขดลวดมอเตอร์ brushless นะครับ ก็จะมาอธิบายว่ามันทำไมถึง เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาดังกึกกักกึกกักเหมือนกับ มันขัดอะไรสักอย่างที่อยู่ในนี้ เหมือนกับมันไม่ลื่นนะครับ ก็เพราะว่า มันมี3สายนะครับ มันต้องทำงานช่วยกันจนครบทั้ง3สาย แต่ตอนนี้ ผมจะมาให้ดูขดลวดนะครับ มันเป็นขดลวดอลูมิเนียมนะ ขดลวดอลูมิเนียม ถ้ามันขาดไปสักเส้นหนึ่งเนี่ย มันจะสับสนในการทำงาน มันจะไม่สามารถหมุนทำงานต่อเนื่องได้ มันก็จะ เหมือน ปลาที่กำลังจะตายอ่ะ ผมจะให้ดู เนี่ยครับ มันกล้องมันซูมไม่เห็นนี่ตรงนี้ เส้นลวดมันขาดแล้วนะครับ เส้นลวดมันขาดออกจากกันแล้ว เนื่องจากมันโดนน้ำนะครับ มันเป็นขดอลูมิเนียมแล้วมันโดนน้ำไม่ได้ตรงนี้ ตรงนี้นี่ เป็นขี้เกลือสีขาวขึ้นมาเนี่ยครับ เนี่ยพร้อมจะขาดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพันขดลวดใหม่นะครับ โดยขดลวดเดิมนั้นเป็นอลูมิเนียมนะครับ ความทนทานก็ อาจจะสู้ขดใหม่ไม่ได้นะครับ ขดใหม่เป็นทองแดงแท้นะครับ เราก็จะพัน เป็น A เป็น B เป็น C นะครับ A B C จุดเริ่มต้นนะครับ พัน A 185 รอบ แล้วก็จะข้ามมา 2 อันก็จะเป็น A นะครับ 185 รอบ วนมาข้าม 2 วนมาเป็นขด A เรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด มีอยู่ 5 ขดนะครับ แล้วก็มาจบที่ตรงนี้นะครับ A มาจบที่ชุมสาย แล้วก็มาเริ่ม B นะครับ B พันตรงนี้ แล้วก็จะมาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็วนมา จบ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมา B มาต่อที่ชุมสาย เหมือนเดิม C ก็จะมาเริ่มตรงนี้นะครับ วนมาแล้วก็มาจบที่ชุมสายเหมือนเดิมนะครับ ชุมสายตัวนี้จะมาต่อกัน ทั้ง3ขดมาพ่วงต่อกันแล้วก็จะลอยไว้ตรงนี้ ส่วนขาใช้งานก็จะเป็น A B C ซึ่งไปต่อกับเครื่องซักผ้านะครับ ผมไม่แนะนำให้พันเองนะครับสำหรับคนที่ ต้องการความรวดเร็วใน Lazada มีขายนะครับ รวมส่งประมาณ 1,200 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พันจนมือแทบหงิกเลยทีเดียวสิ้นสุดของขด A ขด B ขด C นะครับ ก็จะมารวมกันไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ เป็นการ ต่อแบบสตาร์นะครับ เป็นรูปตัว Y แล้วก็จุดเริ่มต้นของ A B C ก็จะไปต่อกับ เมนบอร์ด ของเครื่องซักผ้านะครับ สายทั้ง3เส้นเข้ากับ ขาเดิมนะครับ แล้วก็จะพลิกลงไป เอามาไขน็อตไว้ที่เดิมนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะมาประกอบเข้าเครื่องกันเลยครับ มาลองทดสอบกันดูนะครับ ชั่งน้ำหนักผ้า3รอบนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นตัวเลข บอกเวลานะครับ เนื่องจากระบบน้ำยังไม่พร้อมนะครับ ก็ใช้สายยางนะครับสอดเข้าทางนี้ กดลงไปสักนิดหนึ่งเพื่อให้ ลิมิตสวิตช์แตะ เขาก็จะยังทำงานนะครับ ครับเริ่มซักแล้วนะครับ ก็ถือว่าการพันมอเตอร์ของเรา การใช้งานก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือเป็นทองแดงด้วย ก็จะทนทานขึ้นมาอีก ครับผมก็จะส่งงานลูกค้าเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ